อ่าครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวแซ่บอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่กลางทง นะครับ ยโสธรครับพี่น้องวันนี้บรรยากาศนะครับอีสานบ้านเฮานะครับบรรยากาศทงไฮทงหน้า มีงัวหลายตัววันนี้สิเปิดราคาครับพี่น้องมาเยี่ยมคอกน้องเพิ่นเพิ่นว่ามีเจ็ดแปดตัวนะครับอยากเปิดราคามีทั้งแบบแม่ลูก เดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องเพิ่นจังหน่อยครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจังหน่อยนะครับ
ครับชื่อส้นครับผมอยู่บ้านบากครับผมตำบลเดิด
บ้าน บ้านบากตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
อำเภอเมือง ครับผม
นะครับมื้อนี้มีตัวเปิดราคาครับ
มีอยู่ประมาณสองโคมครับผมแล้วก็ สองสาวแล้วก็ สาวทองแรกครับผม
เอาครับผมมื้อนี้ผมก็ได้มาเยี่ยมน้องเพื่อนนะครับก็เลยมีเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับผมนะครับถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์จากไร่วิทยานะครับคิดถึงเมล็ดพันธุ์หญ้าคิดถึงไร่วิทยานะครับมาฝากน้องเพื่อนนะครับก่อนไปชมงัวของเพื่อน นะครับสำหรับผู้ใดสนใจจะได้เมล็ดพันธุ์หญ้าครับติดต่อไปได้มีทุกสายพันธุ์ครับพี่น้องนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้านะครับหรือไลน์แอด วิทยา underscore เค จี พี นะครับติดต่อไปทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับไปติดตามทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไร่วิทยา ดอท คอม นะครับฝากน้องไว้ให้ ปลูกไว้ให้งัวกินนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปชม งัวของเพิ่นกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งโคมที่แรกกันเลยนะครับ
ผมที่แรกครับผม
อ่าโคมนี่เป็นแม่ลูกนะครับผมลูกพ่อได้ครับย่างอยู่นะแม่นี่
แม่ลูกครับผม พอสติงเลียครับผม
สาวสติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้องอันนี้ลูกสาวสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเจ้าเดือนแล้วครับลูกสาวอ่ะ
อายุ หกเดือนก็อีกสิบกว่ามือครับผม
อ่าหกเดือนนะครับแม่ผสมอีกไหมครับ
ทับวังสามเอ็ด มกราเนี่ยครับทับ
แม่ทับสามสิบเอ็ดมกราใส่พอได้ไหมครับรอบนี้
ครับ เอ่อ เค เอ็ม หกแปดครับผม
ใส่เคเอฟหกแปดนะครับผม
รวมเพศครับผม
เอานะสามสิบเอ็ดก็ยังไม่ได้ผ่านรอบเนาะ
ครับผมรอพันรอบยี่สิบเอ็ด
รอบผ่านรอบนะครับผมสำหรับผู้หลายไปไหนครับราคาเปิดไว้
ครับผม แพ็คสองอาจจะได้สามก็เปิดร้อยยี่สิบห้าครับผม
อ่าแสนสองหมื่นห้าพันนะครับผม
ต่อรองได้ครับผม
อ่าต่อรองได้เนาะซื้อสองได้สามแม่อยู่ร้อยสี่สิบห้าได้ครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับผม
เกือบ
เอานะครับคู่ที่แรกไปแล้วด้วยครับพี่น้องนะครับในทองนี่เป็นลูกตัวที่ไหน
เกือบร้อยห้าสิบแล้วครับ ตัวที่สามครับผม
อ่าในทองนี่เป็นลูกตัวที่สาม
ตัวนั้นตัวที่สองลูกแรกตัวนี้ครับลูกแรกมันนี่ครับแปด
อ่าตัวนั้นตัวที่สอง
เอส ซี
แปด เอส ซีนะครับ
number สิบสี่นะครับ
เบอร์สิบสี่ เอฟหนึ่งเนาะ
นี่ครับลูกแรกมัน
อ่า F เอฟ หนึ่งครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็สิเปิดราคาคือกัน
เอาตัวนี้ F เอฟ หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวคู่ต่อไปคู่ใดครับแม่ลูกคู่ต่อไป
ครับผม เปิดสาวทองแรกก่อนก็ได้ครับผม
เอาครับสียากจะหน่อยพี่น้องทายงัวอยู่ทงหน้านะครับจับผู้ใดกระโดงว่ามันเป็นงัวสาว นะครับเป็นงัวสาวเอ่อก็สิมักบ่ได้ลามนะครับบ่ได้ผูก
นี่ครับผม
เอาตัวนี้เอาแบบเรียวๆเลยพี่น้องนะครับตัวนี้ เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่งครับผมสาวทองแรกครับ
อ่ามีใบเพชรเนาะ
มีใบ F ครับผมใบ F ครบ
ใบใบ F ใบเพชรดีกรีนะครับ
ครับผม
เอฟ หนึ่ง เพิ่นเป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูกสติงเลสองศูนย์หนึ่งครับผม
ลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งตอนนี้อายุจักเดือนแล้วครับ
ก็ สี่เข่าสองปีแล้วครับ
จะเข้าสองปีบ่ทันได้ผสมเลยเนาะ
ผสมท้องแล้วครับ
อ่าติดท้องแล้วเนาะ
ท้องได้สี่เดือนแล้วครับ
ท้องก็พอได้ครับ
วีโก้ครับผม
วิโก้สองล้านนะครับผม
แยกเพศครับผม
แยกเพศเซ็กซิ่งนะครับพี่น้องนะครับใบหลอดครบผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดกยหกสี่
ครับ ครับผม
ตัวนี้รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องครับตรวจท้อง
อ่าเอฟหนึ่งลูกออกมา เอฟ สอง นะครับฟังราคาเปิดนะครับหลายปันไดแม่นี่
ตัวนี้ท้องแล้วร้อยสิบห้าครับผม
อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันประกันท้องที่
ครับผม
ส่วนสูงอยู่แล้วเล่าได้ครับ
ร้อยสี่สิบแปดครับผมสี่สิบแปดบวก
หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับพี่น้องตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับ ใบเพดิกรีครบเรียบร้อย
ครับผมใบเพชร
ท้องกับวีโก้สองล้านแยกเพศเซ็กซิ่งเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
อ่าครับตัวใดอีกครับ
ตัวต่อไปก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง คือกันครับ สาว
สาว เอฟ หนึ่ง เนาะอ่าสาว เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้อง
สิบห้าเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้สาว เอฟ หนึ่ง สิบห้าเดือนครับพี่น้อง
โบท โบทจัดครับผม
อ่าสิบห้าเดือนลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกฮุตตันเก้าเก้าเก้า
ฮุสตันเก้าเก้าเก้าครับพี่น้องตัวตัวนี้โบดครบเครื่อง
ทับหนึ่งครับผม ครับผม
นะครับพันธุกรรมหัวโลนธรรมชาตินะครับผม
บนธรรมชาติ
บริเหตุเขาด้วยพี่น้องนะครับโลนธรรมชาติร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้วัดแล้ว
อ่าเบอร์สิบเอ็ด เอฟ หนึ่ง นะพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบบวกนะครับลูกฮุสตันเก้าเก้าเก้า
ใบเพชรครบครับตัวนี้
ใบเพชรดีกรีจดได้ใบมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับเปิดร้านไปได้ครับแม่สาวตัวนี้
เปิดไว้ร้อยสี่สิบครับผมต่อรองได้
หนึ่งแสนสี่หมื่นเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับตัวนี้ แม่สาว เอ่อสิบหกเดือนเนาะ
ครับสิบห้าครับผม
อ่าสิบห้าเดือน
เพิ่งสิบห้าเดือน
อ่าสิบห้าเดือนนะครับตัวนี้ ประกันบ่มีตำหนิอันใดเนาะ
บ่มีตำหนิครับตัวนี้
แม่สาวครับตัวนี้พันธุกรรมล้นธรรมชาติได้ครับพี่น้องนะครับตัวนี้แสนสี่อ่าสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรได้ก่อนครับ
บดดี ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
สองแปด
สองแปด
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดแปดครับพี่น้อง นะครับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านบากตำบลเดือดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัด
เอ้ย ยโสธร
ยโสธรขออภัยครับพี่น้องเนี่ยผมนี่ไหลอีกแล้วนะครับ
นี่ครับ
เอาละครับตัวไหนอีกครับผมบาดนี้
ตัวใดบ่
เอาแม่สาวพุ่นป่ะครับ
นู่นตัวหนึ่งครับน้องเก่าอยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไล่จบแม่สาวเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวอีแม่ไรแม่ลูกมา
ไล่จบแม่สาวนะครับผม
แม่สาวอีกจักโตครับผมตัวนี้
แม่สาว
สิบห้าเดือนคือกันครับผม รุ่นเดียวกันครับ
ครับผม
กับตัวเมื่อกี้
สิบห้าเดือนเนาะ
ตัวนี้ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับผมใบเพชรพร้อม
เดี๋ยวครับพี่น้องมาเบิ้งลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ยกครับยก นะครับ ลูกสาวเค
ยกขึ้นรถ
เอฟ สามหนึ่ง นะครับตอนนี้อายุสิบห้าเดือนเนาะ
สิบเดือนสิบห้าเดือนครับผม
สิบห้าเดือนเบอร์สิบสองนะพี่น้องนะครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง
แปด เอส ซี สิบสอง
อ่าครับผมเป็นลูกคอกนี่ป่ะครับ
อยู่นี่แหละครับ
อ่าลูกคอกนี่เนาะ อ่าแม่เป็นออกกระทบครับพี่น้องนะครับ
ครับลูกกระทบตัวนี้
ส่วนสูงวัดมาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่มาร้อยสามสิบแปดสามเก้าครับผม
ร้อยสามแปดร้อยสามเก้านะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
วัดจริงครับตัวนี้
เอาราคาเปิดร้านไปไหนครับ
ตัวนี้อยู่ร้อยยี่สิบห้าครับผมตัวนี้
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับพี่น้องตัวนั้นเบิ้งเทียบคู่กัน นะครับ แสนสองหมื่นห้าพันตัวนี้ แม่สาวลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะพี่น้องนะครับมาจากนั้นเพิ่นก็โทรมาบอกว่าเป็นลูก เค เอฟ นะครับลองถามต่อราคาเพิ่นเบิ่งให้จะได้ไปเลี้ยงนะครับตัวใดอีกครับผม
ดากยังไงครับตัวนี้ ก็จะเป็นตัว นี่ครับผม แม่แยกลูกครับผม
แม่แยกลูกนะครับผมเดี๋ยว
ลูกมันได้นี่แหละครับนี่ลูกมัน เค เอฟ หกแปด ตัวนี้ครับผลงานลูกมัน
อันนี้ผลงานของของแม่ เค เอฟ หกแปดเนาะนะครับ แม่แยกลูกนะครับพี่น้องนะครับแม่แยกลูก
ครับผม นี่ครับผลงานแม่มันเอ้ยผลงานลูกมัน
นี่ครับ
แต่ได้สี่สิบ
อันนี้ลูกสาว
ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็หนาข้อครับผมตัวนี้
อ่าต้องโทรมาคุยเอาเนาะตัวนี้เบอร์สิบนะครับลูก
<laughs> ครับผม
เค เอฟ หกแปด อายุจักเดือนกว่าครับ
สิบห้าจะเข้าสิบห้าเดือนครับผมตัวนี้
จะเข้าสิบห้าเดือนแล้วนะครับแม่นี่เป็นลูกของโตเพิ่นสิเปิดแบงนะครับจะเปิดแบงแม่ออกไป
ครับมาเบิ่งแม่มันครับ
นะครับ อาจจะไปเบิ้งแม่เพิ่นอย่างเบิ้งลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ เบิ้งเนื้อหนังแข้งขาใหญ่นะครับ ตัวนี้แสนสองครับพี่น้องนะครับอ่าตัวนี้แหละครับแม่ของตัว เค เอฟ หกแปด เมื่อกี้นะครับผม
ครับผมตัวนี้แหละครับ
เอาแม่ เค เอฟ หกแปด
แม่ตัวดีสูงอยู่
ให้ลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ที่สามแล้วครับ
อ่าสามในท้องนี่บ่ครับ
นะ ครับผมสามในท้อง
สามในท้องตอนนี้ท้องก็พอได้ครับ
ท้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับผม
อ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกจักเดือนแล้วครับในท้อง
สามเดือนครับผม
สามเดือนครับพี่น้องนะครับ
ตรวจตรวจท้องเรียบร้อยครับท้องล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าหมอ
อ่าตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ นะครับ
ท้ายอยู่ประมาณร้อยห้าสิบสองขึ้น
หนึ่งร้อยห้าสิบสองได้นะครับส่วนสูง
ครับผม วัดแล้ว
อ่าฟังราคาเปิดนะครับผมราคางวดทองเปิดไลฟ์ไปไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้เก่าสิบสี่ครับผม
เก้าหมื่นสี่พัน นะครับเก้าหมื่นสี่
ให้ลูกโบดจัด
อ่าต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องนะครับเก้าหมื่นสี่พัน ครับ อันนี้ทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกแยกเพศบ่
บอครับธรรมดาครับผม
ธรรมดาไม่ได้แยกเพศเนาะ
แต่ว่าหมอตรวจว่ามดลูกอยู่ข้างซ้ายโอกาสที่เป็นตัวแม่สูง
อ๋อ โอกาสที่เป็นตัวแม่สูงเนาะ
ครับผม
นะครับ อ่าตัวนี้นะครับในทองทองที่
สามครับผม
สามนะครับผมในทองทองที่สามนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เก้าสิบสี่ครับผม
เก้าสิบสี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่ต่อไปครับตัวนี้เปิดป่ะครับ ตัวนี้ตัวทอง
ตัวนี้ตัวท้อง สิคลอดยี่สิบเมษายนนี่แหละครับคิดว่า
อาจะคลอดวันที่ยี่สิบเมษา ทองก็พอได้อยู่ครับ
เค เอฟ หกแปดครับผม
ทองกับ เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องกาเลต
ลูกสามในท้อง
เค เอฟ หกแปด ลูกที่สามอยู่ในท้องเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ก็หนาดีอยู่ครับพี่น้อง
ตัวนี้
หนาลึก
หน้าคอกได้ครับผม
หนาคอไผ่อยากได้ก็มาคุยเอาเนาะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับวัดแล้ว
อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครับส่วนสูงทอง กาเลต เค เอฟ หกแปด
ลูกสามในท้องครับผม
นะครับ อ่าลูกตัวที่สามอยู่ในท้องเด้อครับพี่น้องนะครับอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็
เชื่องเชื่องตัวนี้
สอบถามมาเพิ่นได้นะครับผม แม่ลูกสาวเพิ่นว่ายืนอยู่น้ำนี่
บอครับผมลูกสาวขายไปแล้วครับผม
บ่แม่นเนาะ เอานะครับกาเลต เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องอยู่ในท้องเพิ่นอยากได้กระนาคองเด้อพี่น้องแม่นี่นะครับผมให้เพิ่นปรึกษา ครอบครัวซะก่อนนะครับอย่าขาย <laughs> แต่ว่าครอบครัวยังพันมีไผวาน้ำนะครับแต่ขันอยากขันได้ราคาถึงใจเพิ่นอาจจะสิขายก็เป็นไปได้นะครับผม จะขอดเดือนเมษายนนี้แล้วนะครับ
สนใจก็ศูนย์เก้าห้าครับผมแปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ดเนาะ
สองแปดเจ็ดแปด
ครับโทรมาสอบถามเพิ่นได้
ไถโทกวนกระเดกวนครับผม
เหลือแม่ลูกบ่ครับอันนี้
แม่ลูกสุดท้ายแล้วครับตัวนี้
แม่ลูกสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับกำลังกินนมอยู่
อย่าไปเบิ้งครับพี่น้องลูกอ่อนนะครับเพิ่งคลอดจะไปเบิ้งไกลๆก่อนนะครับ งัวก็อยู่ไกลกันจักหน่อยพี่น้องนะครับผม
นี่นะครับมันยังธรรมชาติดี
<laughs> งัวเลี้ยงครับพี่น้องเพื่อนงัวเลี้ยงเลี้ยงอยู่กลางทงอยู่แล้วพี่น้อง
จักน้อยก็ ไถนาแล้วครับ
นะครับเอามาเบิ้งนะครับตัวนี้ลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกแรกครับผม
อ่าลูกแรกนะครับผม
แม่มันลูก เอส เค ห้าสองศูนย์
แม่ลูกหาสองศูนย์เนาะอยู่น้ำแม่นี่เป็นลูกตัวที่ไหน
ซี วาย ศูนย์เก้าหกลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับตัวนี้จดเอฟป่ะครับ
ยังไม่ทันได้จดครับผม
อ่าไม่ได้จดเนาะนะครับลูก
คิดว่าถ้าเกิดขายไปผู้ใดจดก็
อ่าแม่เป็นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับผม
ร้อยห้าสิบห้าบวกลบอ่าลูกสาวเป็นลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกคลอดได้จักมือแล้ว
ขอดยี่สิบสองมกราก็สี่ยี่สิบมือแล้วครับ
ประมาณยี่สิบมือเนาะนี่ครับพี่น้อง ลูกเด้อครับ คู่นี้เปิดร้านไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้ร้อยสี่สิบห้าครับผม
อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้หนาข้อครับพี่น้องนะครับอยากได้เพื่อนก็มาต่อรองเอานะครับ
สาวทองแรกให้ลูกสีแดงดีครับผมตัวนี้
เอา สีดีครับพี่น้องซีไว้ศูนย์เก้าหกเด้อครับพี่น้องลูกสาวตัวแม่เป็นลูกหาสองศูนย์ นะครับสนใจกับมาเบิ้งตัวจริงได้พี่น้องบ้านบากตำบลเดือดอำเภอเมืองจังหวัด
ยโสธร
ยโสธรนะครับผมเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับผม
ศูนย์เก้าห้าครับผม
ศูนย์เก้าห้า
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
สองแปด
สองแปด
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดแปดครับพี่น้องนะครับสนใจก็ มาเยี่ยมนะครับผมมาเบิงนะครับถือใจอยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไปทั้งนี้เนาะ
ครับผม
นะครับเบิร์ดเราทุกตัวแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าเบิร์ดทุกตัวแล้วนะครับบัดที่นี่เรื่องการขนส่งนะครับหาลงหารถได้บ่
ก็ได้ครับผมมีรถขนส่งอยู่ครับ
มีรถขนส่งอยู่เนาะ
ราคาก็จังมาว่ากันครับผม
ครับผมนะครับ
เพราะว่าที่เปิดไปบ่มีราคาส่ง <laughs> บ่ได้
เอา นะครับที่เปิดไปกับพ่อท่านได้ร่วมส่งเนาะ
ครับผม
อ่าราคาส่งกับทุกมาคุยเอาบางทีอาจจะได้ร่วมส่งผู้ละมาแพ้อยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงอีหลีนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี้จากลาไปซ้ำนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะครับมีแรงใจให้คุณแม่เพิ่นจักหน่อยนะครับเพิ่นเลี้ยงอยู่นะครับผมนี่นะครับคนเลี้ยงงัว
ครับ
<laughs> เอานะครับผมปล่อยเลี้ยงน้ำทงน้ำทานะครับเอาออกชูมือเนาะ
ครับผม
เอาออกมาเลี้ยงยุทงชูมือนะครับเอาสำหรับคลิปนี้จากลาไปเส้นของคุณนายครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสองครับ